สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนการพิสูจน์เอกลักษณ์กันต่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ เรียนสักสองครั้งละกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานอาจจะ เมื่อวันก่อนอาจจะไม่เข้าใจมากเท่าที่ควรเดี๋ยวขอย้ำอีกทีหนึ่งละกัน พยายามจำสูตรให้ได้นะครับ ถ้าจำสูตรไม่ได้ยังไงมันก็ต้องทำไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อันแรกนะครับ เหมือนเดิมเราจะพิสูจน์ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเช่นเดิมนะครับ หรืออยากพิสูจน์ฝั่งขวามาฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ แต่เราจะพิสูจน์ซ้ายไปขวา เราก็เขียนโจทย์ลงไปก่อนอันดับแรกนะครับ เขียนโจทย์ลงไปก่อน เขียนโจทย์ฝั่งซ้ายลงไป จากนั้นเราก็ ถ้าเห็นเศษส่วนบวกลบกัน ส่วนใหญ่เขาก็จะหาคอรนอครับ เอาก้อนที่หนึ่ง คูณด้วย ตัวส่วนของก้อนที่สองนะครับ เหมือนคอรนอนั่นแหละนะครับ บวกด้วยก้อนที่สองคูณด้วยตัวส่วนของก้อนที่หนึ่งนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะส่วนด้วยนะครับ หนึ่ง บวกไซน์นะครับ มันจะเป็นผลต่างกำลังสอง คูณหนึ่งลบไซน์นะครับ ข้างบนก็จะเหลือเลขสอง หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ไซน์ก็จะหายไป เนาะ เดี๋ยวเขียนก่อนละกัน เดี๋ยวงง หนึ่งลบไซน์ซีตา บวกหนึ่งบวกไซน์ซีตานะครับ เอาหนึ่งคูณเข้าไป เดี๋ยวไซน์ก็ตัดกันเอง ข้างล่างเป็นผลต่างยกกำลังสองก็ได้เป็นหนึ่งลบไซน์ ยกกำลังสองซีตา ซึ่งหนึ่งลบไซน์ยกกำลังสองซีตาก็จะมีค่าเป็นคอสกำลังสองซีตา คอสกำลังสองซีตาเราเอาขึ้นด้านบนก็จะกลายเป็นเซก ส่วนกลับของคอสก็จะเป็นเซกกำลังสองซีตา ก็จะตรงตามที่โจทย์นั้นต้องการ เพราะฉะนั้น หนึ่งส่วนด้วย หนึ่งบวกไซน์นะครับ สรุปด้วยตอนสุดท้าย บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งลบไซน์ จึงมีค่าเป็น สองเซกกำลังสองซีตานะครับ เรียบร้อยข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ต่อนะครับ เหมือนเดิม เราก็จะเปลี่ยนเซกเป็นหนึ่งส่วนคอสกำลังสอง เปลี่ยนแทนเป็นไซน์ส่วนคอส เปลี่ยนเซกเป็นหนึ่งส่วนคอสเนาะ แต่ในที่นี้เซกกำลังสองลบหนึ่ง เซก กำลังสองลบหนึ่งนะครับ ส่วนด้วย Tan ซีตาคูณ sec ซีตา มันคือนะครับ sec กำลังสองลบหนึ่งก็คือ tan กำลังสองซีตา เป็นสูตรนะครับเป็นสูตร ไปจำนะครับ sec กำลังสองซีตาลบหนึ่งเท่ากับ tan กำลังสองซีตา ส่วนด้วย tan ซีตา คูณ sec ซีตาตัดกันนะครับก็จะเหลือ tan ซีตาส่วนด้วย sec ซีตา โอเคเปลี่ยน tan เป็นไซน์ซีตาส่วน cos ซีตา เปลี่ยน sec เป็นหนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วน cos ซีตา กลับเศษเป็นส่วนขึ้นมาปกตินะครับ ไซน์ ซีตา ส่วน cos ซีตา คูณ cos ซีตาส่วนหนึ่ง ตัดกันนะครับ ก็จะเหลือคำตอบก็คือ ไซน์ซีตาเพราะฉะนั้นสรุปนะครับ สรุปก็คือ sec กำลังสองซีตาลบหนึ่ง ส่วนด้วย tan ซีตา sec ซีตาจะมีค่าเท่ากับไซน์ซีตา ข้อที่สองก็เรียบร้อยตามนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สาม นะครับข้อที่สาม ทำเหมือนเดิม ทำฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา tan บวก cot ก็เปลี่ยน tan เป็นไซน์ส่วน cos เปลี่ยน cot เป็น cos ส่วนไซน์ ถ้ามีเศษส่วนเราก็หาคอรนอปกติ หาคอรนอปกติก็ได้เป็น ไซน์ซีตาคูณไซน์ซีตา บวกด้วย cos ซีตาคูณ cos ซีตา ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะส่วนด้วย ไซน์ซีตาคูณ cos ซีตา ข้างบนจะกลายเป็น ไซน์กำลังสองซีตา บวก cos กำลังสองซีตาส่วนด้วย ไซน์ซีตา cos ซีตา แล้วเราก็ต้องรู้เองนะครับว่าตามสูตรสามสูตรมหาปลัยไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง เหลือไซน์ซีตา คูณ cos ซีตาอยู่ตัวส่วนเอาขึ้นข้างบน ก็จะได้ตามที่โจทย์ต้องการก็คือโคเซกซีตา ส่วนกลับของไซน์ต่อไปส่วนกลับของ cos ก็คือเซกซีตา เพราะฉะนั้นคำตอบจึงมีค่าเป็น tan ซีตา บวก cot ซีตา จะเท่ากับโคเซกซีตา คูณเซกซีตา จริงตามนั้นนะครับนี่คือการพิสูจน์ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่เหมือนเดิมนะครับ ข้อที่สี่เหมือนเดิม เขียนโจทย์ก่อนไซน์ซีตาลบคอสซีตา ทั้งหมดกำลังสองเราจะกระจายกำลังสองเข้ามานะครับ เราจะกระจายกำลังสองเข้ามาแทนซีตาลบ ไซน์ซีตาคอสซีตาโอเค ข้างบนกระจายกำลังสองกลายเป็นไซน์กำลังสองซีตา ลบสองไซน์คอสซีตา บวกคอสกำลังสองซีตา ลบหนึ่งส่วนทั้งหมดด้วย นะครับ ไซน์ซีตา ส่วนคอสซีตา ลบ ไซน์ซีตา คูณคอสซีตานะครับ ข้างบนไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองก็คือหนึ่ง หนึ่ง ลบสองไซน์ ซีตา คอส ซีตาลบหนึ่งส่วนด้วย นะครับ ไซน์ซีตาดึงไซน์ซีตาออกแล้วกัน เหลือหนึ่งส่วนคอสซีตา นะครับลบคอสซีตา อันนี้ดึงไซน์ออกเพื่อตัดกันกับข้างบนนะครับ บรรทัดต่อไปจะกลายเป็น ลบสองคอสซีตา ข้างล่างหาคอรนอไซน์ตัดกันแล้วนะครับข้างล่างหาคอรนอ กลายเป็นหนึ่งลบคอสกำลังสองซีตา ส่วนคอสซีตานะครับ จากนั้นก็เอาคอสซีตากลับขึ้นไปคูณ ลบสองคอสซีตา คูณคอสซีตา ข้างล่างหนึ่งลบคอสกำลังสองซีตาก็คือ ไซน์กำลังสองซีตา ข้างบนก็จะเหลือลบสองคอสกำลังสองซีตา ส่วนด้วย ไซน์กำลังสองซีตา คอสกำลังสองซีตาส่วนด้วยไซน์กำลังสองซีตาก็คือคอส คอสนะครับคอสกำลัง สองซีตาโอเคอ๋อตัวนี้เขียนตัวนี้ผิดนะครับ เราต้องกูเขียนโจทย์ผิดเนาะตัวนี้ต้องเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นบวก บวกสองหน้าหลังตั้งแต่แรกนะครับ บวกสองหน้าหลัง ตัวนี้ก็ต้องลบเอาลบออก โอเค เอาลบออก ก็ตอบตามนี้นะครับ ตอบตามนี้นะครับ เพราะว่าสองหน้าหลังเป็นบวกสองหน้าหลังเนาะ ตอบสองคอตกำลังสองซีต้า เพราะฉะนั้นสรุปจากโจทย์นะครับ สรุปก็คือ ไซน์ซีต้าบวกคอสซีต้าทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย แทนซีต้าลบไซน์ซีต้าคอสซีต้ามีค่าเท่ากับสองคอตกำลังสองซีต้านะครับ นี่คือข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะครับ นี่คือข้อสุดท้ายข้อที่สี่ จากนั้นพวกเราก็ทำแบบฝึกหัดสี่ข้อเช่นกันนะครับ แบบฝึกหัดตามนี้เลยนะ โอเคครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน